สวัสดีครับ เพิ่งทำเสร็จเพิ่งเย็บเสร็จครับเดี๋ยวจะลองดู แดง แดงมันสั่นนะ ดำสูง เอาดูนะครับดำสูง เห็นไหมครับ กล่องมันจะไม่สั่น เห็นไหมครับ ดำสูงมันไม่สั่นนะ เอาลอง อย่างนี้หกสามเอี่ยวมันสั่นไหมลองดูหกสามเอี่ยวทำงานแล้วนะครับ นี่อ่าเดี๋ยวเราเขย่าเลยนะตอนนี้ มันบอกว่าต่ำอยู่ เห็นไหมแม่งสามแดงเลย เขย่า นะมันก็ยังบอกว่าต่ำอยู่สองแดงหรือมีแดงนั่นแหละหรือสิบแต้มแล้วมันจะสั่นเนี่ยครับผมแม่งสามแดงอย่างเงี้ยอะไรเนี่ย มันลูกขี้โกงแล้วแบบเนี้ย แต่มันบอกต่ำอยู่นะตอนเนี้ยดูก่อนดิ เอาเฮ้ยสามแดงสามเที่ยวเลย อันเนี้ย อันนี้มันก็บอกแดงอยู่นะ แต่จะแดงสูงนี่จะแดงต่ำแต่แต่เนี้ยมันผิดสังเกต อืม สูงเห็นไหมบอกแล้วมันผิดสังเกต เดี๋ยวต้องปรับไปนิดนึง โอเคเพราะเพิ่งทำเสร็จจะไม่ได้ปรับให้มัน อ้าว เพราะถ้าถ้าถ้าสูงแล้วถ้ามันสั่นต้องปรับเหมือนเมื่อกี้นะครับ แดง นี่ก็แดงอีกแล้ว แดงแบบไหนดูดิ สองแดงเลย อ้าวเสร็จแล้วสูง อาจจะมีแดงร่วมก็ได้ สูงเห็นไหมครับ ฝาอันดับแดงนะ เนี่ย สิบแต้มหรือว่าแดงมันก็จะสั่นให้เราอยู่ เนี่ยสิบแต้มได้เห็นไหม สิบแต้มต้องสั่นนะ เพราะมันต่ำแล้วเนี่ยเห็นไหมมันสิบแต้มมันต่ำแล้วสิบแต้มหรือแดงเท่านั้นแหละจะอ่าน เนี่ยมาแล้ว สิบแต้มหรือแดงเหมือนเดิม นั่น สี่สองหนึ่ง โอ้นี่ก็ สิบแต้มหรือแดงแค่นั้นแหละ นะแดงมันมีแดงอ่ะ ชุบถ้าไม่ให้แดงเดี๋ยวมันอ่านต้องบิดไปนิดนึงนะครับนี่คือเทคนิค อย่างเมื่อกี้อย่างสามสี่ห้าเงี้ยจะไม่ให้มันสั่นเราก็ต้อง เดี๋ยวผมจะมีบวกลบให้นะ แต่มันมีอยู่แล้วบวกลบเนี่ย หมุนไปทางลบนิดนึง มันตกต่ำอยู่ เอาให้โลอะไรมันจะต่ำเหรอ ดูดิ แดงนะแดงอยู่ ดูครับ แดง เอ้ามันยังบอกแดงอยู่ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันสั่นให้บิดกลับมานิดนึงนะครับ มันเนี่ยบิดให้มันหยุดเนี่ย บิดให้มันหยุดนะ เรียกปรับสดปรับประกอบให้มันอยู่ใกล้มันจะแรงนิดนึง บิดให้มันหยุดอ่าแล้วลองลองลองมันแดงดูแดงต่ำเป็นไง สั่นจึ๊บเห็นไหม สูงเนี่ยเขาเรียกตั้งสด เนี่ยเรียกตั้งสด ดูที่ยาวหน่อยนะ หกสี่เอี่ยวเนี่ยเจ๊งก็เจ๊งเพราะไอ้หกสี่เอี่ยวนี่แหละ นี่ หกสองเอียว อ้าวสูงแล้วอย่างเงี้ยทางเงี้ยปิ๊บอย่างเงี้ยเราสูงแน่ละ สูงอะไรก็ว่ากันไป สิบแต้มแม้ประวิดมันเมื่อกี้สิบแต้มเลยไม่อ่านเลยทีนี้เนี่ย เพราะเราไม่ให้มันอ่านแดงเยอะ สิบเอ็ดแต้ม อ้าวนี่ก็จะเป็นสิบเอ็ดแต้มขึ้นไปอีกหรือเปล่าโอ้ ดำปีเลย อ้าวเนี่ยไงครับ โอเคแล้วเนี่ยก็เลือกจูนสด ถ้าไม่ซวยสองแดงสูงนะ เราได้ตังค์แน่นอนนี่ตามโอเคถือว่าแม่นละ